ครับช่วงนี้ก็รถจะ ติดครับช่วงเย็นๆ มีงานงิ้วด้วยของวางเต็มขายเด็กน้อยเลิกเรียนครับ ตรงแหล่งชุมชนใหญ่ของโนนสูงก็คือบริเวณนี้นะครับ สี่แยก ศาลเจ้าโนนสูงนะครับ เลยจัดตั้งของตั้งอะไรด้วย เด็กน้อยก็เลิกเรียนรถก็มาซื้อข้าวซื้อของกันเต็มเลยครับช่วงนี้ ขวามือ CJ ครับ ซ้ายมือก็ ร้านเปิดใหม่ขายพวกอาหาร แช่เย็นนะครับ ข้างหน้าก็เซเว่นข้างหน้าก็ปั๊มขาวแดงไฟฟ้านะครับขวามือก็ไปทาง ตลาดสดซ้ายมือก็ตลาด ร่วมใจพัฒนาครับ ได้เริ่ม วางของขายนะครับเด็กน้อยกำลังเลิกเรียนครับ อันนี้ย้อนแสงนะครับตอนนี้ประมาณ 4:15 น.กับอำเภอสูงโคราชไปเองครับจะมีงานงิ้วนะครับวันนี้วันที่3พฤศจิกายน68ก็ ตั้งของขาย ของขายก็หลากหลายก็เริ่มจะมา เตรียมที่ขายข้าวขายของ เย็นๆก็ เลยอุดเลยยังอีลุงตุงนางคนก็มาขายของนะครับ เจ้าที่เทศกิจโนนสูงก็ดูแลครับ รักษาความเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ โอ้ เต็มแอดจัดเลยครับเนี่ย นี่ ก็เดี๋ยวคนก็มาซื้อของเขาก็มาตั้งร้านค้ามากมาย ครับประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มปิดถนน วันที่3ของก็เริ่มมาขายแล้วงิ้วก็เริ่มมาลงกันเลยครับสูงเราเองครับ ยามเย็นของเริ่มมาตั้งกันเลย